ตัวนี้สวยไหมสวยไหมตัวนี้สวยไหมสวยไหมคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะติดกล้องอ่ะแม่งไม่ได้เน้นความสวยงามนะครับดูภาพเป็นหลักนะครับผมบอกลูกค้าเกือบทุกคนนะครับว่าซื้อกล้องอ่ะไม่ต้องซีเรียสเรื่องสเปคมากครับสเปคอ่ะโรงงานไหนแม่งก็เขียนได้แต่เอาเป็นว่าถ่ายได้จริงๆอ่ะชัดแค่ไหนเรามาดูที่ภาพกันดีกว่าครับวันนี้แหละครับเพื่อนๆที่เราจะได้หาคำตอบกันว่ากล้องที่ดีที่สุดในงบพันกว่าบาทมันคือตัวไหนและนั่นแหละครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับเราเลยจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ซึ่งเราก็มีตัวกล้องที่ผมเพิ่งลงรีวิว สามสามศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในปีที่แล้วแล้วก็รุ่น เอ็ม สามร้อย ที่ไม่มีหน้าจอเลยคุณอยากรู้ใช่ไหมครับว่าในแต่ละตัวและในทุกๆเม็ดเงินที่เราจ่ายไปภาพมันจะแตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับผมบอกก่อนนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับเริ่มจากไซส์ก่อนแล้วกันถ้าดูจากไซส์นะตัว เอ็ม สามร้อย ก็ดูเหมือนจะสั้นกว่าตัวนี้นิดหน่อยแต่ว่ารุ่นนี้บางคนจะชอบที่สุดเพราะว่าลักษณะการทำงานเนี่ยหลายๆคนน่ะโคตรกังวลครับว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่ากล้องทำงานอยู่หรือเปล่าสำหรับหลายๆคนนะครับซึ่งเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับกล้องจีนของแถมอะไรมาก่อนเนี่ยคือจะบอกว่าบางคนเนี่ยไม่มีหน้าจอแล้วรู้สึกลำบากใจสุดๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดใครที่ happy ในการใช้แบบไม่มีจอก็โอเคแต่ถ้าเกิดเรา happy ในการใช้แบบที่มีจอก็ก็คือรุ่น เอ็ม สามสามศูนย์ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างๆตรงนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่มีแนะนำนะบอกว่าวิดีโอมันชัดเท่าไหร่แล้วก็วิธีการใช้งานโหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ยคือคุณไม่ต้องซีเรียสเอาเป็นว่าคลิปนี้ดูก่อนว่าภาพตัวไหนมันดีสุดอย่างตัวเนี้ยเวลากลางคืนนะตรงไฟแสดงผลเนี่ยบางคนบอกอยากได้หน้าจอแสดงผลใช่ปะอันนี้คือจริงๆพักหน้าจอได้นะแต่เราต้องการไหมถ้าเกิดเปิดมันก็จะเห็นประมาณนี้มันบอกเลยว่าตอนนี้กี่โมงนะมันบอกด้วยว่าไฟกระพริบเนี่ยคือมันบันทึกมันบอกด้วยว่าไมโครโฟนมันเปิดอยู่ memory ใส่อยู่เปิด Wi-Fi อยู่ซึ่งพอเรามาดูตัวน้อง เอ็ม สามร้อย มันไม่บอกอะไรนอกจากไฟกระพริบอย่างเดียวแต่บางคนก็อาจจะชอบด้วยความที่มันไม่บอกอะไรนี่แหละมันก็จะเห็นแค่ไฟอย่างเงี้ยกระพริบถ้าเกิดสีแดงกระพริบก็คือทำงานลองดูแล้วกันว่าเวลาติดออกมาเนี่ยแบบไหนที่เราน่าจะคิดว่าโอเคภาพเนี่ยของ เอ็ม สามสามศูนย์ นะครับมันจะมีความคมชัดระดับ Full เอช ดี ซึ่งก็เป็นแบบที่พี่น้องเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัว เอ็ม สามร้อย ตามสเปคเนี่ยเขาก็บอก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซลซึ่งจริงๆมันก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซลจริงๆครับแล้วก็ภาพที่ผมเอามาลงให้พี่น้องดูเนี่ยก็คือจะเป็นภาพที่ผมสเกลภาพให้มันเท่ากันนะครับก็คือไฟล์คลิปนี้ผมจะลงไฟล์ในระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซลใน YouTube ใครดูอยู่ในช่องทางอื่นแล้วอยากจะเห็นความคมชัดระดับ Original File นะครับที่ได้มาจากไอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้เนี่ยผมจะต้องยืดภาพขยายให้พิกเซลมันเท่าๆกันนะครับเราก็จะได้เห็นว่าตัวไหนชัดเจนมากกว่ากันเวลาที่เราดูภาพ อยากจะให้ทุกคนเน้นการอ่านป้ายทะเบียนเป็นหลักนะครับ ซึ่งผมก็มีลงไว้ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วแต่คุณแล้วกัน ใครที่ดูแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวไหนชัดกว่าตัวไหนก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมอาจจะเป็นคนขายกล้องที่สายตาไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนเนี่ยเราก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะแบบว่าตัวนั้นดีกว่าตัวนี้ แต่ใครที่คิดว่าชอบเบอร์ไหนก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่าตัวไหนดี แล้วก็จุดที่แตกต่างกันอีกอันนึงนะนอกจากจอนะครับเอ่อมันก็จะมีเรื่องของสายนะครับ สายตัวนี้นะครับของตัว สามสามศูนย์ เนี่ยจะเป็นสายแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็สายแบบของตัว เอ็ม สามร้อย นะครับ จะเป็นสายแบบ Micro ยู เอส บี จะเป็นแบบเหมือนกล้องรุ่นที่ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอ่ะ ใครเคยใช้พวกกล้อง Xiaomi นะครับ Yi Dashcam จะเป็น Micro ยู เอส บี นั่นเองครับ เนื่องจากมันไม่ได้มีหน้าจอหรือปุ่มกดเอาไว้จิ้มกดอะไรด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลาทั้งหมด เราต้องตั้งผ่าน Wi-Fi ครับ ซึ่ง Wi-Fi ของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีให้ใช้นะครับทั้งสองรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นซ้ายหรือรุ่นขวานะครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าดูคร่าวๆนะครับ ผมจะบอกว่ามันใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวกัน เราต่อ Wi-Fi แล้วก็เข้าแอปนะครับที่ชื่อว่า AZDOME นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ปรากฏอยู่ กดเชื่อมต่อภาพนะครับจากหน้ากล้องว่ากล้องเห็นอะไร เราก็จะเห็นแบบนั้น ทั้งสองรุ่นเนี่ยใช้แบบนี้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกตัวไหนก็ตาม มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน คือสามารถตั้งค่าแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอลงโทรศัพท์มือถือได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอด memory แบบเหมือนกล้องรุ่นเก่าๆมาเสียบอีกต่อไปสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเจาะลึกนะครับ พร้อมการตั้งค่าใช้งานในแต่ละรุ่นเนี่ยผมจะมีลงไว้ที่ตรงนี้นะครับ ก็ลองไปดูทั้ง เอ็ม สามสามศูนย์ แล้วก็รุ่น เอ็ม สามร้อย ครับ สรุปคือแล้วเราได้คำตอบกันหรือยังครับว่ารุ่นไหนชัดกว่ากัน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วคิดว่ากล้องรุ่นไหนชัดกว่ากัน ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมก็กำลังหาคำตอบเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ลาไว้เท่านี้ ใครที่อยากจะดูคลิปตัวไหนนะครับ หรือว่ากำลังกังวลสงสัยว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แม่นเรื่องสเปคมาก แต่ว่าเวลาจะเลือกกล้องอ่ะ ผมบอกลูกค้าเกือบทุกคนนะครับว่าซื้อกล้องอ่ะไม่ต้องซีเรียสเรื่องสเปคมากครับ สเปคอ่ะโรงงานไหนแม่งก็เขียนได้ แต่เอาเป็นว่าถ่ายได้จริงๆอ่ะชัดแค่ไหนเรามาดูที่ภาพกันดีกว่าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเจจากเพจ Groovygang ขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจครับ นึกถึงกล้องติดรถยนต์ นึกถึงพ่อค้าแบบผมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เขาเรียกว่าวันนั้นคุยกันเขาพูดว่าพี่เจตต้องใส่ไปเลยว่าใส่แฮชแท็กไปเลยว่าร้านกล้องติดรถยนต์ที่จริงใจ เขาบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าเขาพูดแบบนี้กับเราบ่อยๆอ่ะ
แสดงว่าแม่งใช่
เราอ่ะ
ต้องเอาคำเนี้ยมาพูด
ควรจะต้องเอาคำนี้มาใช้ เราน่าจะจริงใจกันแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้างั้นขออนุญาตใส่แฮชแท็กร้านกล้องติดรถยนต์ที่จริงใจครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ